สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของราศีเมษกันนะคะ อ่ะก่อนที่เราจะเข้าไปดูไพ่นะคะ ขอ อ่ากัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามาดูในช่องรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ถ้าใครสงสารอาจารย์ก็กด Super Thanks ให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากๆจากใจเลยนะคะอ่ะขอ เรามาดูกันราศีเมษนะคะ ราศีเมษเกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาแม่ธาตุไฟมีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีเกิดนะคะอ่ะมาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณเมษกันหน่อย ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ระหว่างความรักที่คุณมีประเด็นเป็นปัญหากันกับคนรักนะคะ ไพ่โดยรวมนะ และสลับกันได้ด้วยนะคะ The Fool อ่า เก้าไม้ The Fool เก้าไม้ สิบเหรียญ The Devil แล้วก็ห้าเหรียญ อ่า ทีนี้เรื่องราวคนรัก คนรักของคุณเมษที่มีประเด็นที่เป็นปัญหากันนะคะ คนรักของคุณเมษ มาดูซิคนรักของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง แปดเหรียญ Queen of Wands ห้าไม้ The Star สามเหรียญค่ะ เรื่องราวในอดีตของคุณกับคนรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ เดือนแห่งความรักนะจ๊ะ เดือนนี้ คุณสองคนเป็นอย่างไรกันบ้าง ในอดีตที่ผ่านมา The Hermit ห้า เอ่อ หกเหรียญค่ะ Knight of Pentacles แปดดาบและ Page of Wands เรื่องราวความรักของคุณและคนรักเนาะ ในอดีตที่ผ่าน เอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> อาจารย์นี่ก็จะรีบไปไหน อ่า เรื่องราวของคุณเมษนะคะ ตัวของคุณเมษเองช่วงนี้นะ อาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยๆ ท้อๆกับปัญหา เหนื่อยกับการใช้ชีวิต เหนื่อยกับการทำงาน หรือเหนื่อยกับประเด็นความรักที่มันเป็นประเด็นเป็นปัญหา รู้สึกอยากออก อยากเป็นอิสระ อยากที่จะมีความรู้สึกว่า ฉันอยากมีอิสระเหลือเกินกับเรื่องราวความรักเนี้ย แต่ฉันยังออกไม่ได้ ฉันยังติดบ่วงติดห่วงความรู้สึก ฉันยังรัก ฉันยังลุ่มหลง ฉันยังมัวเมา ฉันยังต้องการเขาอยู่เลย หรือ อาจจะเป็นไพ่สลับกันสลับกันได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นฝั่งคนรักของคุณก็ได้นะ ที่มีความ อ่าเจ้าชู้นะคะหรือมีความลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องราวของความรักจึงทำให้คุณเมษรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยกับเรื่องราวความเจ้าชู้ของเขานะคะเหนื่อยแล้วก็ท้ออยากจะออกจากความรู้สึกนี้ถ้าไม่ติดตรงอีเจ้าชู้เนี่ยเขาอ่ะจะดีมากๆนะคะแต่ด้วยความความเจ้าชู้ความอ่ามัวเมาลุ่มหลงเรื่องราวตรงเนี้ยทำไมเขาถึงเยอะจังนะคะจึงทำให้คุณเมษรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยกับเรื่องราวตรงนี้แล้วก็อยากจะออกจากความสัมพันธ์แต่มันก็ออกไม่ได้นะคะติดบ่วงติดห่วงความรักความลุ่มหลงเช่นกันเนาะ อ่าทีนี้เรื่องราวของคนรักของคุณเมษนะคะช่วงนี้เขาอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคุณก็ได้ถ้าไม่ทะเลาะกันทางอ่าคำพูดก็อาจจะทะเลาะกันทางกระแสจิตก็ได้นะคะนิ่งเงียบใส่กันนะคะไม่พูดไม่คุยกันทะเลาะกันนะคะทะเลาะกันแบบชนิดที่แบบอ่าไม่พอใจกันแต่ไม่พูดไม่คุยนะคะไม่เจรจาจึงทำให้นิ่งเงียบใส่กันนะคะก็ตัวคุณเมษเองก็งงอ่ะอยู่ดีๆเงียบใส่ฉันซะงั้นอะไรอ่ะมันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่พูดไม่อธิบายอยู่ดีๆก็เป็นเป็นไปซะอย่างนั้นอะไรผิดใจอีกล่ะอะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ ตัวของเขาเองนะคะมีความรู้สึกว่าฉันมีอ่าฉันเป็นเดอะสตาร์ฉันมีความโดดเด่นใครๆก็เข้ามาหาใครๆก็ชอบฉันแหละใครๆก็อ่าอยากที่จะได้ฉันแหละเพราะว่าตัวของเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่มีความเป็นแรงดึงดูดเป็นคนที่มีความโดดเด่นทำงานดีหรือว่าจะมีเรื่องราวของอ่าโปรไฟล์ดีก็ได้ทำให้คนเข้าหาเขาเยอะนะคะจึงทำให้เขามีความเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มอยู่ในตัวเองด้วยนะสลับกันได้นะคะไพ่อย่าลืมว่าสลับกันได้เป็นไพ่โดยรวมนะคะอ่าในอดีตที่ผ่านมาเรื่องราวของคุณสองคนอาจจะมีการแบ่งจิตแบ่งใจแบ่งความรัก หรือมีเรื่องราวของการเงินทางทองอ่าการเงินการทองเกิดขึ้นในเรื่องราวของคุณสองคนนะคะมีความอึดอัดนะคะเรื่องราวของการให้เงินให้ทองหรือการอ่า support ช่วยเหลือกันก็ได้นะคะมีความอึดอัดในเรื่องราวตรงนี้ทีนี้ความรักมีไหมมีความรักมันมีในอดีตนะก็เพราะรักกันแหละจึงช่วยเหลือกันจึงให้การเกิดขึ้นในเรื่องราวของการ support พอ support ไป support มารู้สึกมันเยอะมันเหนื่อยมันเยอะขึ้นมากขึ้นหรือเกิดความอึดอัดนะคะกับเรื่องราวของปัญหาที่เราได้ support กันหรืออาจจะไม่ได้เยอะมากมายแต่มันมีผลของความขัดแย้งในเรื่องราวของการเงินที่ support กันด้วยก็ได้ความรักมันก็ดีแหละพอมันมีเรื่องราวของการเงินรักดีๆมันก็จืดชืดหายได้เพราะมีปัญหาหรือความติดขัดเรื่องราวของการเงินมีปัญหามีประเด็นกันเนาะจึงทำให้เงียบใส่กัน ไม่พูดไม่จากันงอนกันในเรื่องราวเหล่านั้นด้วยก็ได้นะคะอันนี้คือเป็นประเด็นหรือเป็นปัจจัยเป็นเหตุให้เกิดความ งอนกันหรือไม่พอใจกันด้วยนะคะด้วยเหตุผลหนึ่งนะคะแล้วก็เหตุผลความเจ้าชู้ความอ่า <laughs> มากๆของเขาด้วยก็ได้นะจึงทำให้มีปัญหากันอ่ะทีนี้ขอดูหน่อยนะว่า ถ้าคุณเมษ คุณพูดได้บอกได้อ่ะคุณจะบอกคนรักของคุณว่าอะไร คุณเมษพูดได้บอกได้จะบอกคนรักว่า อันนี้ก่อน อันนี้ล่วงมาก่อน เก้าถ้วย สองไม้ The Death สี่ดาบ แปดถ้วย ถ้าคุณเมธพูดได้บอกได้จะบอกว่า เออ ถ้าเรื่องมันจะต้องเป็นแบบนี้ ถ้าจะเงียบก็นิ่งใครนิ่งมันก็อยู่ใครอยู่มันไปเลยก็ได้นะ ฉันก็อยู่ได้ ฉันถึงแม้ฉันจะคิดถึงบ้างแหละ ฉันก็จะอดทนเอา ฉันอยู่ได้นะ อยู่ใครอยู่มัน นิ่งใครนิ่งมัน อยู่ใน safe zone ของใครของมันแล้วกัน ถ้าเธอจะไปจริงๆ ถ้าเธอจะจบจริงๆ ก็บอกฉันก็แล้วกัน บอกให้ฉันรู้ ไม่ใช่อยู่ดีๆจะนิ่งจะเงียบไป แล้วบทอยากจะกลับมาก็กลับมาซะงั้น ไม่ใช่เป็นของตายของใครนะคะอ่ะประมาณนั้น ฉันไม่ใช่ของตายของใคร ถ้าคิดว่าไม่แล้วไม่ใช่ไม่ชอบหรือไม่เข้ากันไม่ได้แล้วเนี่ย ให้บอกตรงๆ อย่านิ่งเงียบ อย่าเฉยชา แล้วบทจะมาก็มาซะงั้น ฉันก็งงนะคะ ประมาณนั้น ก็ไม่ได้เป็นของตายของใครอะนะ เออ ถ้าอยากจะยังไงก็บอกกันให้รู้นะคะว่าคุณเมธเป็นคนที่มีความแมนพอนะคะ มีอะไรก็ให้บอกนะคะ ตัดโชะได้สบายใจดี เออ ถึงแม้ฉันจะรักฉันก็จะอดทนเอานะคะ คุณเมธเป็นประมาณนั้น ใจแข็งใจเด็ดเดี่ยวนะคะ อารมณ์ร้อน ฉะนั้นถ้าหากว่าไม่ไม่แล้วคือไม่ก็คือจะแรงนะคะ เออ มีเหตุผลนะ ถ้าจะมีอะไรก็มาพูดกันดีๆนะคะ ประมาณนั้นเมธบอกนะคะ ทีนี้ขอดูคนรักสิ คนรักของคุณเมธที่มีปัญหาที่มีประเด็นกับคุณเมธนะ ถ้าเป็นถ้าพูดได้บอกได้นะ คนรักของคุณเมธจะบอกว่าอะไร หนึ่งไปล่วงแล้ว อ่ะ ดูสิ The Hangman Page of Pentacles The High Priestess หกถ้วยและ Queen of Swords คนรักของคุณเมธบอกว่า นิ่ง เฉย เงียบ ไม่พูด อ่า ประมาณว่ารู้ว่ามันเป็นอะไรวะ รู้มันเป็นประเด็นอะไร รู้เรื่องราวของความไม่พอใจ ความต้องการของเธอกับความต้องการของฉันมันไม่ตรงกัน ฉันรู้ว่าเธอไม่พอใจเรื่องราวของผู้หญิงของฉัน หรือความซ่อนแอบใดๆของฉัน ความกิ๊ก ความแก๊ก ความกักของฉันนั่นแหละ ฉันรู้ว่าเธอไม่พอใจ ฉันรู้ว่าเธอรู้สึกไม่ดี แต่เวลาที่เธอโกรธของขึ้นฉันไม่เข้าใกล้ เอาไว้เลยเวลาที่เธอใจเย็น เธอใจดี เธออารมณ์ดี ฉันจะไปหา ฉะนั้นฉันไม่ได้เลิก และฉันก็ไม่ได้จะออกจากคุณ แค่ฉันเงียบ เวลาที่คุณของขึ้นหรือคุณโกรธ เพราะคุณเป็นคนอารมณ์ร้อนและอารมณ์แรง โกรธยาก อ่ะ โกรธ โกรธแล้วหายยาก อ่า เขาเรียกว่าง้อแล้วไม่ลง ถ้าคุณไม่ดี อารมณ์ไม่ดีจริงๆอ่ะ ง้อได้ก็ไม่มีทางลงประมาณนั้น ก็เลยว่าให้คุณเย็นก่อน แล้วค่อยจะเข้าไปหา หรือค่อยจะเข้าไปเคลียร์ ถ้าทักไปพูดไปก็แค่นั้นแหละ เพราะว่าคุณไม่ฟังเหตุผลอยู่ดี ฉะนั้นรอให้คุณใจดีใจเย็นแล้วจะเข้าไปหาก็แล้วกัน ประมาณนั้นนะคะ เหตุผลของแต่ละคน <laughs> อ่ะขอดูซิว่าแล้วเรื่องราวของคุณสองคน จะเป็นไปในทิศทางไหนในวันข้างหน้า คิดถึงฉันคิดถึงเธอ <laughs> แต่ความคิดถึงมันก็มีเรื่องราวของการซ่อนแอบใครอีกคนนะหกดาบสิบถ้วย อ่า Nine of Swords แล้วก็สี่เหรียญ ถึงแม้ว่าเรื่องราวคุณสองคนนะถึงแม้ว่าจะมีความคิดถึงกันแต่การคิดถึงของคุณสองคนที่คิดถึงกันก็มีใครอีกคนแทรกเข้ามาในความรู้สึกนะคะในความรักนั้นมีเรื่องราวของคนสามคนนะคะไม่ใช่แค่เราสองคนถึงแม้ว่าเขาจะมีใครอีกคนคนรักของคุณก็ยังต้องการคุณคือครอบครัวเขายังต้องการคุณคือคนที่ใช่และเดินทางไปไปข้างหน้าด้วยกันเพียงแค่เขายังมีใครอีกคนที่เขายังตัดไม่ได้หรือเขายังเคลียร์ไม่ออกอ่าประมาณนั้นฉะนั้นเขายังรักคุณมากและเขายังกอดคุณไว้หรือคุณสองคนยังกอดกันไว้แน่นนะคะยังอยากเป็นครอบครัวไปด้วยกันอยู่แต่ก็ยังมีความสงสัยว่าเอ๊ะ มันจะไปด้วยกันเหรอมันจะไปด้วยกันได้จริงเหรอแค่นั้นเองนะคะยังมีความลังเลสงสัยยังมีความอืมแล้วอีกคนล่ะ ที่เป็นประเด็นอยู่ตรงนั้นนะคะระหว่างคุณสองคนยังมีความคิดแบบนั้นในใจของกันและกันอยู่นะคะอาจจะมีการ ทำอะไรปุ๊บปั๊บกระทันหันให้ตัวของคุณเมธเองงงหรือตัวของคุณเมธเองอาจจะทำอะไรสักอย่างที่ปุ๊บปั๊บกระทันหันทำให้คนรักงง เขาเรียกว่าตั้งตัวไม่ถูกตั้งตัวไม่ติดในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บนะวะระหว่างเรื่องราวของคุณสองคนนะคะประมาณนั้นที่อาจารย์เห็นในช่วงนี้ระยะนี้เวลานี้นะคะอ่าไพ่ของอาจารย์นะคะส่วนมาก บางคนก็เกิดแล้วหรือบางคนก็ยังไม่เกิดนะคะไพ่มันจะอยู่ในช่วงระยะเวลานี้อาจจะไม่ใช่ของเดือนกุมภาพันธ์อย่างเดียวอาจจะเป็นผ่านมาแล้วก็ได้มกราหรือเป็นของมีนาก็ได้ฉะนั้นไพ่มันจะวนๆอยู่ในช่วงนี้บางคนอาจจะเกิดแล้วบางคนอาจจะยังไม่เกิดบางคนนะคะฟังไว้เป็นไกด์ไลน์แนวนำทางเท่านั้นอย่าไปซีเรียสอะไรมากมากเพราะมันเป็นไพ่ของดวงโดยรวม แต่บางคนถ้าคนไหนมีความใกล้เคียงสามารถเอาไปใช้ได้ปรับใช้ได้ในสิ่งที่พอประมาณแต่ถ้าอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆต้องตัดสินใจให้ดูดวงส่วนตัวอย่าใช้ตัวนี้ไปเป็นตัวเป็นเกณฑ์นะคะอ่าทีนี้ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวให้ทักมาหาอาจารย์นะแอดไลน์มาหาอาจารย์ที่เบอร์โทรไลน์นะศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้าค่ะศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้าเดี๋ยวทิ้งไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอให้อีกทีนึงนะคะแล้วก็ อ่า ถ้าใครต้องการให้คนรักกลับมานะคะ ทักหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยให้เขากลับมาแต่ทุกคนต้องดูดวงก่อนเพราะอาจารย์ไม่สามารถรู้พื้นฐานดวงของคุณได้อาจารย์ไม่สามารถช่วยได้เลยนะคะฉะนั้นต้องดูดวงก่อนเนาะแล้วก็ อาจารย์เปิดโปรโมชั่นให้กลางวันนะคะช่วงกลางวัน แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่าครูสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะมีเวลาดูดวงสี่สิบห้านาทีโทรคุยทางไลน์ไม่ได้เปิด video call นะคะแล้วก็กลางคืนตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่าครูปกตินะคะห้าเก้าเก้าใครสะดวกช่วงไหนก็ทักมานะคะแล้วก็ถามรายละเอียดกับอาจารย์ได้เนาะอาจารย์ดูไพ่ทุกวันค่ะดูดวงทุกวันยกเว้นวันพระนะคะแล้วก็ อาจารย์ทำคลิปไม่ทันนะคะต้องขออภัยด้วยก็คือจะทำเป็นคลิปทั้งเดือนเลยนะคะเพราะอาจารย์ทำคลิปไม่ทันจริงๆบางทีถ้าเป็นทำเป็นครึ่งเดือนมันไม่ทันนะคะก็ขอเป็นรวบหนึ่งเดือนไปเลยแล้วกันเนาะต้องขออภัยด้วยนะแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้อาจารย์ในช่องใครที่สงสารอาจารย์นะคะกับเสียงแหบแห้งกับเสียงที่พูดแล้วมันเหนื่อยๆหอบๆก็ให้กำลังใจอาจารย์ด้วยการกด Super Thanks อาจารย์จะขอบคุณมากๆจากใจเลยจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องไปแล้วขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ